สวัสดีครับบาสบอส Channel นะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับช่างบินนะครับเดี๋ยววันนี้ครับพามาดูเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ตัวใหม่นะครับ ตัว สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับ ตัวนี้เป็นล้อแม็กนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพัน บาทนะครับเพราะมันเป็นล้อแม็กเนาะตัวนี้เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆครับ นี่นะครับ สีเทาดุนะครับ ตัวนี้ ดูแต่งดุแต่งเท่มากนะผมว่านะครับ ตัวนี้กันตกสีดำนะครับ นี่นะครับ ไฟเลี้ยวโฉบเฉี่ยวเหมือนเดิมล้อ ไอ อาร์ ซี ครับยาง ไอ อาร์ ซี ล้อแม็กเนาะอันนี้ครับด้านด้านหน้านะครับ ด้านตรงนะครับ ดูดุดูเท่นะครับ ผมว่าสวยสวยนะครับตัวนี้สวยนะนี่นะครับ ราคาล้อแม็กอยู่ที่ห้าหมื่นหกพันบาทนะนี่นะครับ ดูแบบสีเต็มๆนะครับ ตัวเต็มๆมันเนาะส่วนส่วนล้อซี่ลวดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นห้าหมื่นสามพันแปดร้อยบาทนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กอันนี้บูเมติกนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนสีนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้สีดำนะครับดำแดงเป็นล้อแม็กล้อแม็กครับห้าหมื่นหกพันบาทเนาะก็ล้อแม็กก็จะมีมีสี่สีเนาะล้อแม็กนะครับ ส่วนล้อซี่ลวดเนี่ยก็อยู่ที่ห้าหมื่นสามพันแปดร้อยบาทนะครับ นี่ครับก็เป็นล้อซี่ลวดสติกเกอร์เปลี่ยนใหม่เนาะตัวนี้แต่รูปทรงเหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนเป็นแต่สติกเกอร์ครับดำดำนี่แดงดำเนาะแดงดำเป็นล้อซี่ลวดนะครับ คล้ายๆของเดิมเนาะแต่ว่าเปลี่ยนแค่สติกเกอร์กับชุดสีบางชิ้นเองนะครับ สีน้ำเงินดำนะครับ ตัวนี้ เป็นล้อซี่ลวดนะครับนี่ครับเสียบูเมติกที่เปลี่ยนไปก็คือ สีแดงเพิ่มมากขึ้นนะครับ มีสีแดงมากขึ้นครับ ส่วน U-Box นะครับ ก็เป็นเหมือนเดิมนะครับ ภายในเหมือนเดิมหมดนะครับ ตัวนี้ยังไงอย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจให้ด้วยนะครับ ผมจะหารถสวยๆมาให้ชมกันอีกเนาะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับโดยการกดถูกใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ